นางเอก
คุณชมัยพรจตุรพุทธครับ อรนภากฤษฎีครับ คุณเกรียงไกรอ้นหนันท์ครับ ซื้อมาแล้วเก็บไม่ใช้เลย มีชิ้นที่เก็บไว้นานที่สุดนี่ นานแค่ไหนฮะกี่วันฮะ
อืม ก็สองปีสามปีไม่แน่ค่ะ
สองปี สามปีซื้อมาเก็บไว้แค่สามปีชุดอะไรหรือไง มันถึงได้
เป็นชุดนอนค่ะ
ชุดนอน ปัจจุบันนี้ไม่ใช้ชุดนอนเหรอฮะ
ใช้แต่ใช้ตัวอื่นไง
ใช้แต่ของเก่าพี่
โอ้แล้วซื้อมาทำไมตัวนี้มันเป็นลักษณะยังไงถึงได้
ก็
ตัวสีชมพูที่มีโบข้างซ้ายหรือเปล่า
เดิน
แต่ส่วนม้าเนี่ยมีชุดนอนและใส่
โอ้
จะใส่ทุกวันแต่วันพิเศษเนี่ยจะไม่ใส่
<laughs> แล้ววันพิเศษคืออะไรบอกไหม
อ่ะต้องซุบซิบกันสองคน
เริ่มบาดเสียวเล็กน้อยนะครับ
คือคนต่อไปหลังจากอาบจากผมก็อาจจะไม่ปกติอ่ะคือเด็กๆอะครับพอเจออากาศเย็นแล้วมันก็ต้องมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
ทำไมเพราะอะไร คืออะไรฮะ
ผมก็เลย ฉี่ลงไปในตุ่ม
<laughs> สัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลายครับ อ่าเราคลุกกับเรื่องสัตว์ก่อนนะฮะคือเสือชีต้าวิ่งเร็วถึงหนึ่งร้อยสิบสองกิโลเมตรร้อยกว่าๆเวลาเราขับรถเราลองเทียบดูนะฮะร้อยสิบกว่าต่อชั่วโมงนะครับสัตว์อีกชนิดหนึ่งนี่นี่คือเรื่องของเร็วนะแต่สัตว์ที่
ต่อชั่วโมง
ไปช้าช้ามากกระดึบ กระดึบ คือหอยทากหอยทากไปไงฮะ หอยทาก หอยทากที่ไปช้ามากหนึ่งชั่วโมงไปกี่เซน
อุ้ย เป็นของใช้
อ่าพวกพลาสติก
เกี่ยวกับการทำอาหารเนี่ยใช่ไหมครับ
อ่า คือเวลาใช้มันต้องไปบีบๆกดๆนะอืมอย่างนั้นก็ไม่ติดจอดแล้ว
โทษนะครับเป็นของชนิดหนึ่งที่ผมคืนผมไม่เอา
นี่ฮะ